เฮ้ยตั้มคนตั้มคนกำลังจะข้ามถนนตั้ม ต้องยิงก่อนจังหวะนี้
จอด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 
พี่ช่วยนี่ช่วยช่วยนี่ช่วย
ฝั่งนู้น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 
ซ้ายมือซ้ายมือช่วยซ้าย
Enemies ahead!
หลังหินหลังหินตั้ม
ก่อน
แดด เฮ้ยหมดไหมหมดไหม
ตัวเราไปเปลี่ยนรถก่อน ลงมาหมดแล้วไปตายเลย
หลังยิงผมนี่หว่า
เออมีสองตัวนี่หว่า
มันสวนนะ
มันมีสองตัว
เดี๋ยวเราไปเอารถก่อนโชคไปกลับไปเก็บของกันไป
ที่คุณหกอ่ะ
ฮะ
คุณหกก็มีนะ
คุณหกอ่ะ เฮ้ยรถจะระเบิดว่ะ รถจะระเบิดรถจะระเบิด
จะให้ระเบิดจะให้ระเบิดจะให้
ก่อนไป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 ก่อน
เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถคันหน้าเปลี่ยนรถคันหน้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อมีรถอยู่
เปลี่ยนรถคันหน้าเปลี่ยนรถคันหน้า
ใจเย็นเพื่อนขอเบรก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 จอดจอด
อ๋อ
อย่า หนึ่งสองหนึ่งสอง
ไป มันตามเหรอ อ๋อนึกว่ามันตาม
มาสิมาสิ
มาเดี๋ยวร้อยนัดมา
เฮ้ยเฮ้ย
ห้องน้ำนะห้องน้ำห้องน้ำ
Watch out!
เฮ้ยเฮ้ยมันยังยิงอยู่วะ
เนี่ย ทีเงี้ย
นั่นนั่นนั่นขนาดขนาด
โอ้
บนเนินบน เนินบนเนินลบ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 
Watch out!
เข้าบ้านก่อนไหม
โอ้
พี่ว่าเข้าบ้านก่อนดีกว่าไปเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
จะจอดนี้จะจอดนี้
เร็ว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 เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนขึ้นขึ้นขึ้น
อย่ารีโหลด
ขึ้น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 โอ้รถจะระเบิด
เอาแล้วไงล่ะ
สวยแล้ว
รถ
เอาแล้วไงล่ะ
ไม่จอดหลังหินแล้วเมื่อกี้ดีแล้ว น็อกดิน็อกไปดิน็อกไปดิ
มันยาวเนาะ
ออกซ้ายมาออกซ้ายมา
ไม่ได้แล้ววะ
เอาแล้ววงจะบีบแล้ววงจะบีบแล้ว
จุดไฟน้องขวาสามสี่ เดี๋ยวต้องวิ่งลงมา มันจะน่าจะลงขวาว่ะ
เอารถมัน
เอาแล้ววง
ลงแล้วเอารถ
เฮ้ยมองรถมาว่ะ
จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว เจก็ขึ้นสูงขึ้นสูง
ตายหมดตายหมด เหลือตัวเดียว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 อยู่ไหนตัวเดียว
อ้าว อยู่ไหนดอกอยู่ไหนเราประเด็น
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยอันนี้ก่อนบอม เอากลับบ้านคุณ
เหลือตัวเดียวอ่ะ
อีกกลับบ้านหน่อยนี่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  นี่
Watch out!
ฮะ
ขับรถมา
มันไม่ยิงแล้ว
ขับรถมาขับรถมา
นู่นเหรอตรงที่ mark เหรอ
นี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้เออแถวนี้
Watch out!
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสู้เดี๋ยวไปสู้
ไป
ใครมากับผมไหมเนี่ย
เดี๋ยวเจระวังเจระวัง
นี่ผมแซงคุณมาแล้ว
ไปไปไป
เอาละครับหน้าเลยครับพี่หน้าเลยพี่หน้าเลยพี่
แจ๋ว
โอ้ สามยิงดีใช่ไหม
โอ้ย ลางสังหรณ์ <laughs> แม่งเป็นจริงวะ
ดีด้วย
เออ ลางสังหรณ์เป็นจริงวะ เอาสร้างแท่นครับสร้างแท่น มีแท่นให้สร้างไหม
วงมันไม่ตกข้างบนอยู่แล้วตกยากข้างบน
<laughs> เออตรงนั้นแหละ โอเคตรงนี้ก็ได้ แจ๋ว สุดยอดครับสุดยอด
We are number one. Victory belongs to us.
แต่ปืน ที่สามยิง แน่นอน
ยิงดีดิยิงโดนอ่ะ
เลือดไม่เต็มหลอดอ่ะ แต่น้ำไม่มี
ยิงไม่โดน
We are number one.
เฮ้ย อะไรมาขึ้นโอ้ยกดผิด
โอ้โหโจขึ้นไปข้างบนเลยอะ <laughs> เหยียบหัวเลยอ่ะ เออ
ไล่บิ๊กเลยจะโอ้ยไอ้กิดีอะไรจะมาวะไม่มาแล้วมั้งวะ
มาแล้ว
มันมีไลท์วิกแล้วไง
หัวก็เป็นขลอยอยู่ แล้วผมอีกดิ เอ๊ะฟัง ดีเลย พอเห็นแล้วกูเกียร์นั่นถิ่มหมดแล้ว
โอ้แมตช์นี้ได้อัดวิดีโอเว้ย